เพราะเธอกับฉัน ก่อบุญสร้างกรรมกันไว้ แต่ชาติปางไหน หรือไรจะเป็นเช่นนี้ บุญทางมาพบ
ดัง
หรือไรจะจบด้วยดี แต่กรรมที่มี จึงทรมานด้วยไฟ อยู่ไว้สุดฟ้า อย่างนั่งชักมาให้เธอ แต่พบกับเธอ ชิงชังเขาสั่งให้ไกล เกินกลายมาลัง ราคาจะสุขหัวใจ แล้วเหตุไหน ฟ้าใหญ่ทาบ <coughs> ฉัน ชาตินี้ให้เราเกิดเป็นคู่กรรม ชาติไหน จะยอมให้เป็นคู่
อันนี้มันกลัวตกรถไปสู่
กรรม
<laughs> ไปรถเมล์ได้เนี่ย
วิงวอนฟ้า อ้อนวอนสวรรค์ ช่วยเราได้ไหม กี่ร้อยชาติคม ไม่ขอโจคำสาบานหวาดหวังวิญญาณฉันจึงรอถึงเรื่อยไป ตามใจหนึ่งหลัง ราคาจะถูกเฟสไกล พอชาติสถา ที่เราเนี่ยเป็นคู่กัน
เออตบมือให้หน่อยเก่งมากๆ